สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวอย่าเพิ่งแปลกใจนะใครที่ดูพวกเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเอ๊ะทำไมวันนี้เหลืออยู่แค่2คนเห็นวันก่อนๆมีตั้ง3คน
ค่ะ ใช่ปกติแล้วน้องจูด้งจะมาจัดรายการคู่กัดสะบัดข่าวกับเราในวันจันทร์อังคารพุธนะคะส่วนพฤหัสกับศุกร์เนี่ยน้องจูด้งเขาจะไปสัญจรทั่วประเทศไทย
ครับ
ไปเก็บเรื่องราวข่าวสารทั่วไทยมาสะบัดกับเรานั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีให้ได้ติดตามกันด้วยดูรายการเราไปแบบยาวๆและอย่าลืมส่งข้อความ Line มาคุยกันวันนี้แจกรางวัลเหมือนเดิมเป็นของรางวัลบัตรกำนัลจากบิ๊กซี500
ใช่แล้ว
บาท
มูลค่า500 บาท2รางวัลนะคะวันนี้ถามง่ายๆเลยว่าเมนูปลาทูสุดโปรดที่คุณชอบกินเนี่ยคืออะไร
โอ้ถ้าคิดแบบง่ายๆเลยนะน้ำพริกปลาทูไหม
นี่ไงแล้วก็เป็นพวกต้มส้มปลาทู
โอ้หรือจะข้าวหน้าปลาทู
นะ โอ้ หรือจะเป็นยำปลาทู
เอางี้ละกัน
อ่ะหลากหลายมากมาย
ส่งชื่อเมนูมาพร้อมกับไอตัวสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าแฮชแท็ก
ค่ะ ค่ะ
ติดมาด้วยนะครับแล้วหลังแฮชแท็กก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมเราต้องการแค่หมายเลขโทรศัพท์ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้โชคดีเราจะได้ติดต่อกลับไป
แต่ไม่ต้องกลัวนะว่าเบอร์โทรของคุณนั้นจะถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศเพราะว่าเบอร์โทรจะเห็นเฉพาะทีมงานเท่านั้นค่ะ
ครับ
ส่งมา2ข้อความไหนโดนใจรับบัตรกำนัลจากบิ๊กซีมูลค่า500 บาทไปเลยและจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีประจำวันท้ายรายการวันนี้แน่นอน
ต้องขอขอบคุณบิ๊กซ
ขอบคุณบิ๊กซี
ี
ผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ
ต้องครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะครับมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสะบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
เอา ต่อยกันครับโอ้โหต่อยกันยับกลางถนนชายเร่ร่อนเดินขอเงินชาวบ้านพอไม่ให้ก็เกิดเรื่องชุลมุนแบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ออกทะเลไปก็ไปเจอกับปลาทูที่มันไม่ธรรมดางานนี้โป๊ะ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 เอ๊ะโป๊ะยังไงเดี๋ยวต้องติดตาม
หนุ่มคลั่งขึ้นหลังคางัดกระเบื้องปาใส่เจ้าหน้าที่สุดท้ายจบแบบเจ็บๆหรือไม่ต้องติดตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่า ว
เอาเริ่มส่งข้อความกันมาแล้วนะครับมากมายหลายเมนูที่เกี่ยวกับปลาทูบางคนบอกขอล้ำๆไปกว่านั้นได้ไหมคุณชนะ
ค่ะ อะไรล่ะคะคุณ
เอาขอเป็นปลาทูน่าไปเลย
มันคนละอย่างกันแต่ชื่อคล้ายๆ
เอาไม่ว่ากันส่งมาเหอะทุกข้อความมันเป็นกำลังใจที่ดีเดี๋ยวเราจะมาคัดเลือกด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีส่งมานะผมย้ำตรงนี้ว่าปลาทูสุดโปรดที่คุณชอบทานชอบกินคือเมนูอะไรส่งมานะครับ LINE ของเราเนี่ยรออยู่แล้วที่จะรับข้อความจากคุณผู้ชมแล้วเบรกท้าย
ค่ะ
จะมาหาผู้โชคดีกันวันนี้เราแจก2ท่านเหมือนเดิมนะ
ย้ำกติกานิดนึงอย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ให้กับเราด้วยนะคะ
โอ้ใช่ ถูกต้องนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่ามีผู้ชายเร่ร่อนคนหนึ่งเขาตระเวนไปขอเงินขอแล้วไม่ได้ก็มีเรื่องกับเขาด้วยชาวบ้านในละแวกนั้นน่ะเอือมละอาหมดแล้วล่ะครับ
จริง
นี่
โอ้
เป็นการ
ย
ตีลังกาหมุนโอ้โห งงไปหมดใครเป็นใคร
นั่นน่ะสิ
สรุปใครเป็นคนที่ไปก่อเรื่อง อันนี้เรามีลูกศรชี้ให้ดูนะเห็นไหมอาจจะดูยากหน่อยนะ
ชายเร่ร่อนนะ
ผู้ชายเร่ร่อนก็คนที่โดนเหมือนกับว่าดึงเสื้อจนเสื้อหลุดไปแล้วนะ
ค่ะ
ส่วนคนที่แบบว่าโดนตามขอเงินก็คือหนุ่มเสื้อแดงคนนั้น โอ้โหคุณผู้ชมครับก็เลยเปิดศึกกันแบบนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในซอยสีลม3หรือว่าซอยพิพัฒน์ย่านบางรักทีมข่าวของเราลงไปเลยไหนไหนไหนใครคนต้นเรื่องใครเป็นชายเร่ร่อนที่อยู่ในคลิป นี่ครับสุดท้ายแล้วก็ไปเจอจนได้นะครับเนี่ยฮะ ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เขากำลังคุ้ยหาของเก่าริมถนนน่ะ
ครับ
ก็เลยไปถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของแถวนั้น เขาบอกว่าไง
ไปถามพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกแบบเดียวกันเลยเนี่ยในวันเกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมาเดินเข้ามาในซอยแล้วก็ถูกชายเร่ร่อนคนนั้นแหละเดินมาขอเงิน แต่ทางฝ่ายของผู้ชายชาวเมียนมาเขาไม่ได้ให้ลักษณะก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันตามในคลิป
ซึ่งชาวบ้านหรือพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอื้อมละอากับผู้ชายเร่ร่อนคนนี้มากเลยเพราะมักจะเดินไปไถเงินชาวบ้านน่ะ
ป้าคนนี้แกบอกว่าเนี่ยบางทีมานั่งทานอาหารร้านป้าป้าก็ให้ทานฟรีนะแต่เบื่อมากเพราะว่าชอบมาพูดจาอะไรให้เขารำคาญ
แล้ว ก็นั่นสิ ก็ถูกต้องค่ะแล้ววันไหนนะที่ไม่ได้เงินก็เรียกว่าหงุดหงิดโวยวายสร้างความเดือดร้อนให้กับร้านค้ารวมถึงคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
แต่ถ้าได้เงินเอาไปทำอะไร
ไปกินเหล้าอะสิหลายคนเขาก็กลัวไงคะเอางั้นฟังแม่ค้าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ
รวมระบายแบบว่ากูจะขายของกูขายของไม่ได้กูลำบากใจกับมึงเลยวันๆป้าจะเป็นประสาทกับมันวันๆอ่ะ
ครับ
มันย้อนเราด้วยนะเวลามันมาขอเราก็ให้กินเราไม่ได้หวงกินหรอกแต่มันชอบย้อนชอบพูดมันว่าเราเสือกอะไรน้องผู้หญิงกดเงินอย่างเงี้ยมันก็จะเอาเงินเขาอีกแย่งเงินเขากุมจะขอเขาอ่ะ
ครับ ครับ
มันพยายามจะขอเขาอย่างเดียว
บ่อยครั้งเลยเหรอครับ
บ่อยมองเห็นสาวๆก็วิ่งเหมือนจะไปปล้นเงินเขาน่ะ
โอ
โอ้้
ย
ยเท่าที่ฟังจากปากของพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
ค่ะ
พฤติกรรมอย่างเงี้ยภัยสังคมชัดๆเลยนะ
ก็นั่นสิเราไม่รู้ว่าเขามีความผิดปกติเรื่องอะไรแต่ยาเสพติดหรือเปล่าหรือความผิดปกติทางจิตถูกไหมแต่ที่สำคัญคือมันทำให้คนอื่นเขาเนี่ยหวาดกลัวไปหมด
ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะเขตสีลมน่าจะบางรักย่านสีลมตรงนี้นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันนะคะมาอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของชายคลั่งเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดราชบุรีคลั่งขนาดขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ไปงัดเอากระเบื้องเนี่ยปาใส่เจ้าหน้าที่โอ้เกิดเป็นเหตุการณ์โกลาหลอย่างนี้ละค่ะ
ครับ โอ้โห
มานอนมานอนมานอนลงมานอน ลงมานอนลงมานอน
เนี่ยลงมาเนี่ยนะ มาลงมาคุยกันมาหาพี่เนี่ยมามาเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเข้าไปอยู่ข้างเนี้ย โนนโนนโนน เป่งเป่งเป่งเนี่ยเป่งเป่ง ให้มันลงมามันเหนื่อยวิ่งมาหาเราดีกว่าดีเราไปหามัน วิ่งมาหาเราเหมือนกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหายไปไหนแล้ว
สุดท้ายที่คุณว่าหายไปไหนคือตกหลังคาร่วงลงสู่พื้นนี่แหละค่ะคุณ
โอ้นึกว่าล่องหนหายไปแล้ว
โอ้ยอยู่ไปบนหลังคาแบบนี้มันก็ต้องร่วงละค่ะ
ครับ
ผู้ชายคนนี้คือนายอำนาจหนูพรหมอายุ42ปีนะคะตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เขามาเกลี้ยกล่อมเนี่ยเขาก็พยายามพูดคุยอยู่นานนะคะแล้วก็ถามว่าทำไมถึงไปยืนอยู่บนหลังคาแบบนั้นนะคะแต่คุยไปคุยมาไม่ทันไรค่ะตกลงมาจากหลังคานี่แหละคุณ
โอ้โห
แต่ระหว่างนั้นน่ะตอนที่เขาอยู่บนหลังคานะเขาก็ขว้างปาสิ่งของลงมา
นี่
ใส่เจ้าหน้าที่อ่ะ
พยายามไปแงะหลังคา
ค่ะงัดแงะด้วยมือเปล่านี่แหละนะแล้วก็ทุ่มใส่ชาวบ้านเขาโอ้โหบ้าคลั่งจริงๆ
วุ่นจริงๆ โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณเชื่อไหมคุณชิสา
ค่ะ
ระดับใหญ่ๆโตๆต้องลงมาจัดการเองนะ
มาดูเองเลย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพร้อมกับผู้กำกับสภ.โพธาราม
ค่ะ
ลงพื้นที่เองวางแผนเองในการเข้าจับกุมตัวผู้ก่อเหตุ คือเนี่ยในช่วงนี้ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังงัดไอ้หลังคาตรงนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วพลาด ล่วงหล่นลงไปเอาคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ล่วงไปสักพักหายแล้วมาโผล่ตรงไหน
นี่เลย
ตรงนี้
ติดอยู่ตรงฝ้าโอ้โหให้ต่องแต่ง
นี่ โอ้ยแล้วก็บอกให้คุณตำรวจ help me help me มาช่วยที
งานนี้ คือแทนที่จะลงดีๆนะสุดท้ายก็ตกมาแบบนี้
นั่นเด แบบนี้ก็เจ็บตัวสิครับ
นะ ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวลงมาสุดท้ายก็ปลอดภัยนะ
อืม
มาสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่านายอำนาจติดยาเสพติด
อืม
ถูกจับกุมแล้วด้วยนะคะเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเมาค่ะ
โอ้ย
มีอาการเหมือนคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องไม่รู้เมาอะไรแหละพอเมาแล้วไงเสียสติ
ครับ
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านทุบทำลายหลังคาบ้านอย่างบ้าคลั่ง
เอาตัวลงมาได้แล้วนะคุยกับนายอำนาจหน่อยถามว่าจะคุยรู้เรื่องไหม
นั่นสิ
นายอำนาจครับพูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมาสิ่งที่ทำอยู่นะก็คือ พนมมือ
พนมมือสวดคาถาด้วย
สวดคาถาไล่เจ้าหน้าที่เหรอ
โอ้โห
ไม่รู้ละอย่างนี้ต้องมัดแขนมัดขาแล้วก็เอาขึ้นเปลไปแบบนี้
ใช่
นะ
ไม่ได้
ล็อกตัวไว้ก่อน
ถูกคือคงไม่ได้ส่งโรงพยาบาลนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาการแบบนี้ไปห้องขังก่อน
อืม
ไปสงบสติอารมณ์ก่อนจากนั้นคุณตำรวจก็จะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะ
อืม ครับ
ถ้าเจอสารเสพติดแน่นอนละค่ะต้องดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด
อืม
ส่วนคดีทำลายทรัพย์สินนั้นทางตำรวจก็จะให้เจ้าของบ้านผู้เสียหายทั้ง4หลังเนี่ยมาแจ้งความนะคะ
โอ้
4หลังเลยคุณชนะ
สี่หลังเลยนะ
โอ้โหบ้าคลั่งจริง
ว่างนักหรือไง ไปงัดหลังคาบ้านเขาตั้งสี่หลังอ่ะ
โอ้โหแล้วทำตอนกลางคืนหลายคนเขาเดือดร้อนเลยด้วย
โอ้ อ่ะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นข่าวเป็นคราวกันมาได้สัก2
ค่ะ
วัน 3 วันแล้วมั้ง
2 วันตั้งแต่วันที่18 เมษายน
คือเรื่องของน้องมณี
ค่ะ
แมวสุดรักสุดหวงของคุณเจ้าของมันหายไป
คุณมิมี่
สุดท้ายเจอแล้ว
ดีใจด้วยค่ะ
เอาไปดูกันหน่อยตอนที่เจ้าของเจอกับแมวของเขาครับ
ดีใจมากเลย น้องเดินกลับมา ทุกคนจะถามว่าแบบ อยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะใช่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 น้องเดินกลับมาที่หมู่บ้านเมื่อตะกี้เลยค่ะ แล้วก็แบบพี่รปภเป็นคนชี้บอกวิ่งเข้าบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านไปเมื่อกี้แล้วแบบจังหวะมันได้มากแบบว่า ลงมาแล้วแบบพี่รปภไปกดกิ่งที่บ้านเนี้ยเพราะน้องมาเราก็แบบตามหากันกับพี่ๆทีมมี ทีมของเรา แล้วก็ตอนแรกน้องไม่ให้จับนะ จะกระโดดหนีด้วยน้องอ้วน
โอ้ยดู นี่คือสภาพก่อนหนีไปนะ
ยัง
ผมใช้คำพูดถูกไหมหนีออกไปคือมันก็ไม่ได้หนีหรอกมันคงจะหลงไปแหละแต่สภาพตอนที่ยังไม่หายแล้วตอนเนี้ย
ไป ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์
น้องเดินกลับมา
เนี่ยเจ้าของเขาเจอแล้ว
ทุกคนจะถามว่าแบบ
เนี่ย มาดูสภาพเหมือนจะผอมลงนิดนึง
อยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ ใช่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 
เขาว่าอย่างนั้นนะแต่
ค่ะ
น้องเดินกลับมาที่หมู่บ้านเมื่อตะกี้เลย
ผมดูแล้วมันก็ยังดูแบบ
ขนมันหรือเปล่าขนมันยังฟูอยู่
ค่ะแล้วก็แบบพี่รปภเป็นคนชี้บอกวิ่งเข้าบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านไปเมื่อกี้แล้วแบบ
ยังดูแบบอวบ อึมดี
จังหวะ
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมคือเจ้าแมวตัวนี้มันหายออกจากบ้านย่านทาวน์อินทาวน์ไปเมื่อคืนวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา
ลงมาแล้วแบบพี่รปภไปกดกิ่งที่บ้านเนี้ยเพราะน้องมาเราก็แบบตามหา พี่ๆทีม
ค่ะ
แล้วเจ้าของเนี่ยเขาก็ตั้งเงินรางวัลใช่ไหมล่ะว่าถ้าใครเจอแล้วพามา
ค่ะ อืม
เจอกับเจ้าของได้โอ้โให้เงินรางวัลเนี่ยสูงถึง
อื
300,000 บาท
หลายคนออกมาช่วยตามหาไงแต่พอหาไปหามาเจ้าของเขาประกาศยกเลิกใช่ไหมก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดการประกาศตามหาสุดท้ายค่ะน้องกลับมาเอง ก็เลยเหมือนกับว่าคงไม่มีใครได้รางวัลเงิน 300,000 บาทนี้ไปถามว่าแล้วกลับมายังไงมีใครรู้เห็นไหมมีพี่รปภ.หมู่บ้านเนี่ย
ครับ
โทรศัพท์แจ้งให้เธอไปหาน้องแมว
คือผมไม่แน่ใจนะลักษณะเหมือนกับประมาณว่าแมวมันเดินเดินมาแล้วแหละแต่พี่รปภ.ในหมู่บ้านเขาเห็น
ค่ะ
ปั๊บเนี่ยจะไปจับเลยมันก็ไม่ได้เพราะแมวมันไม่คุ้น
มันก็หนีไง
มันเหมือนกับว่าหนีไปบ้านใกล้เคียงที่ใกล้ๆกับ
ค่ะ จุดที่เขาเจอ
บ้านของเจ้าของ
ใช่
ทีเนี้ยก็สุดท้ายพี่รปภ.เขาก็ไปแจ้งรปภ.อีกคนนึงให้ช่วยแบบว่าดักหน้าดักหลัง
ใช่เฝ้าดูหน่อย
แล้วก็รีบแจ้งให้กับเจ้าของ
ค่ะ
พอเจ้าของมาโอ้ยแมวตัวเนี้ยมันจำได้
ใช่
ก็เลยยอมให้จับครับ
ถูกค่ะท้ายที่สุดก็เลยได้พบกันแต่โดยดีทีนี้ถามว่าเงิน 300,000 เนี่ยจะให้ใครในเมื่อก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแจ้ง
ล่าสุดเห็นบอกว่าให้แล้ว 300,000 เดี๋ยวให้แน่เจ้าของบอกว่าจะนำเงินรางวัล 300,000 บาทมอบให้แก่นายปิยะอายุ 18 ปีเจ้าหน้าที่รปภ.เวรกะดึกคนที่แจ้งไปนั่นแหละ
ค่ะ ก็ถือว่าพี่เขาเป็นคนแจ้งให้เจ้าของแมวเขาทราบจริงๆแม้ว่าจะยกเลิกการให้เงินรางวัลแล้วก็ตาม
ครับ
นะคะอ่ะเขาก็จะให้พี่รปภ.คนนี้แหละนะส่วนจะไปมีข่าวออกมาไงคุณชนะว่าเดี๋ยวจะไปแบ่งกระจายให้คนช่วยหาไหมหรือบริจาคให้หน่วยงานองค์กรหรือเปล่า
อันนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะแต่หมายถึงว่าผมว่าเจ้าของอ่ะเขาน่าจะให้สินรางวัลแหละกับหลายๆคนที่มาช่วยเธอตั้งแต่ในวันก่อนๆนะในการตามหา
ค่ะ ใช่น้ำใจเนาะ ใช่ เนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะมากน้อยอะไรยังไงผมว่าทุกคนก็ทำด้วยใจจริงๆแหละ
ถูกต้องแล้วเข้าใจเลยอ่ะ
แล้วเจ้าของเองเขาก็รักแมวมากไอ้เงิน 300,000 สำหรับความรักของเขาผมว่า มันคนละเรื่องกันื
ค อต้องรักมากๆจริงๆถึงกล้าทุ่มขนาดนี้แล้วฟังจากน้ำเสียงจากสีหน้าแววตาตอนที่น้องหายไปกับตอนที่น้องกลับมาเนี่ยเราสัมผัสได้ว่าเขารักแมวจริงๆนะ
จริง โอ้เขาดีใจมากเลยนะ
ก็
ยินดีด้วยนะครับที่
หวังว่าต่อไปจะไม่หนีไปเที่ยวไหน
ไม่ให้ไปไหนแล้วดีแล้วล่ะเจอยินดีด้วยนะแต่ถ้าถามคุณชิสาของรักของหวงที่บ้านถ้าเกิดหายไปทำไงอ่ะ
ค่ะ ของรักของหวงอ่ะมันก็หลายอย่างคุณหมายถึงของรักของหวงอะไรอ่ะ
สามีเอาสมมุติถ้าสามีหายคุณตั้งรางวัลนำจับได้อะไรงี้ไหมนำจับเลยเรียกว่านำจับได้เลย
เหรอ สามีเหรอ
ถ้าสามีหายเอาสัก 300,000 พากลับมาอะไรเงี้ยเอาไหม
ไม่ดีกว่าไม่ตั้งรางวัลนำจับเพราะดิฉันเนี่ยนะยึดคติอย่างหนึ่ง
ทำไม ว่า
ที่เขาบอกว่าเสียทองเท่าหัวเอาหัวหนูไปเลยค่ะ ใช่ไหม
คือถ้าจะเสียทองเท่าหัวเอาหัวหนูไปเถอะค่ะ
ค่ะ เอาไปเลยค่ะเพราะว่าทองแพงมากนะ แหมคุณพูดไปเดี๋ยวสามีดิฉันดูอยู่งอนคุณช่วย
ยุคใหม่มันก็อย่างนี้แหละ รักกันแหละ
ชี้แจงด้วย หยอกกันเล่นแต่พูดถึงเรื่องข่าวแมวหายแมวต้องกินอะไร
จ้า ฮะ
ปลาทูกับแมวนี่คู่กัน
ปลาทู จริง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงเชิญชวนคุณผู้ชมส่ง Line มาหน่อยว่าเมนูปลาทูที่คุณชอบน่ะเมนูอะไร
ครับ
แล้วคุณอยากรู้ไหมว่าเขาตกปลาทูหรือเขาหาปลาทูกันมาได้แบบไหนเคยคิดเคยสงสัยไหม
เฮ้ย จริงๆอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะปลาทูเขาตกปลาแบบนี้ปกติหรือว่าหว่านแห
เนาะ ก็นั่นน่ะสิคุณเพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้ค่ะน้องจูด้งไปหาคำตอบมาให้นะคะว่าเวลาเขาหาปลาทูมาเนี่ยเขาใช้วิธีการจับปลาทูโป๊ะ ต้องออกไปท้องทะเลอันกว้างใหญ่
ปลาทูโป๊ะ
ใช่มันจะทำกันอย่างไรทำเวลาไหนอ้าวไปติดตามพร้อมกันเลยในช่วงสะบัดทั่วไทย
สะบัดทั่วไทย
สบัดทั่วไทย ประเดิมตอนแรกในช่วงสบัดทั่วไทย ไปกับผมจูด้งผมจะพาไปดูสุดยอดปลาทูไทยที่บรรดานักชิมต่างยกนิ้วให้นั่นก็คือปลาทูโป๊ะสงสัยกันไหมล่ะครับว่าปลาทูโป๊ะมันคืออะไรโป๊ะปลาทูหน้าตาเป็นแบบไหนไปครับไปผมจะพาไปชมกัน
แม่แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูปุ๊แห่แปะแห่โป๊ะถูกแล้วครับเป็นโป๊ะปลาทูนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะครับแหมอยากจะรู้แล้วสิครับว่าโป๊ะปลาทูที่นี่เนี่ยมีลักษณะยังไงแล้วปลาทูโป๊ะจะอร่อยมากแค่ไหนแหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับโหยนั่งเรือมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้เราเห็นแล้วนะปากอ่าวเพชรบุรี เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องขับเรือแล้วนะครับอยู่กับไตเรือสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แล้วอย่างนี้เราออกวันหนึ่งกี่เที่ยวฮะ
วันหนึ่งครับกลางวันเนี่ยน้ำนี่ออกเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวตอนคืนก็รอบประมาณ3
ออกหาปลาทู
ทุ่ม 4 ทุ่มอีกรอบครับ
แต่ก่อนนี้เขามีโป๊ะเยอะเลยไหมครับ
เยอะครับสมัยก่อนเมื่อปู่ย่าตายายมีประมาณนัก20-30 ลูกสมัยนั้นแต่สมัยเนี้ยข้าวของมันหายากหมดเลยแล้วก็ปลาก็หายกันหมด
เราคิดว่าจะได้ประมาณกี่กิโลพี่
มันก็ไม่แน่นอนแต่เราแน่ไม่นอนไม่ได้แต่ว่ามั่นใจว่าวันนี้มีของมีปลาเพราะมันมีวี่แววต่อหวานแล้วอะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับโป๊ะปลาทูที่เรานั่งเรือมานานแสนนานนะนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เรือเริ่มชะลอเพื่อที่จะเข้าใกล้โป๊ะแล้วนะฮะโหแต่ว่าตอนนี้มี เมฆคลึ้มมาทางนู้นครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะของเรานะครับผม นี่นะครับคุณผู้ชมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือปีกโป๊ะนะครับอันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับว่าสามเหลี่ยมนะครับเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปตรงวงโป๊ะนะครับตรงนี้เขาจะใช้เสาเป็นไม้ไผ่สลับกับ ต้นตาลนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ทำโป๊ะเนี่ยเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับเขาทำกันมาประมาณเกือบ100 ปีแล้วแต่ก่อนเนี่ยหูมี90 เจ้า100 เจ้าตอนนี้หู ในเพชรบุรีเนี่ยเหลือเพียงแค่3 เจ้าเท่านั้นนะครับพอเข้ามาเรื่อยๆตรงนู้นจะเป็นห้องลวงครับเสร็จแล้วเขาก็จะยกประตูโป๊ะขึ้นตรงนี้พอน้ำลงไปแล้วเนี่ยปลาเขาก็จะวิ่งตามแนวนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็เข้าไปตรงนู้น นี่อันนี้พี่เขากำลัง สาวเชือกนะฮะเอาไปผูกกับต้นตาลต้นนั้นนะครับพี่ คุณผู้ชมครับแหมตอนนี้น่าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งแค่ประคองตัวให้อยู่บนเรือนี่ก็ยากแล้วขึ้นอันนี้ยากกว่าคุณผู้ชมครับแหมได้มาทำอะไรท้าทายแบบนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> จะเห็นว่ามีแค่เชือกเส้นเดียวนะจ๊ะแล้วก็ต้องใช้มือในการคว้าแบบนี้เลย โอเคคุณผู้ชมลองดูแหมมาแล้วมันต้องลอง ได้คุณผู้ชมเยี่ยมยอดแหม นี่คือฟ้านนะครับผมหรือว่าประตูที่เขาใช้กั้น นี่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ห้องลวงแล้วข้ามมาตรงนี้เดี๋ยวสักพักนะครับเขาจะยกขึ้นนะฮะแอบขาสั่นคุณผู้ชม <laughs> คงเคงใช้ได้ ตอนนี้อวนก็หดเข้ามาถึงครึ่งนึงแล้วนะฮะตอนนี้เตรียมที่จะช้อนปลาทูนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหนคุณผู้ชมครับ
ขณะที่เรากำลังสาวอวนช้อนปลาที่ติดอยู่กับโป๊ะนี่นะครับอยู่ดีๆฝนก็ดันตกลงมายังไม่ทันตั้งตัวเลยทำให้การจับปลาทูโป๊ะครั้งนี้ดูทุลักทุเลขึ้นไปอีกปลาที่จับได้ในวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถึงจะได้ปลาทูไม่เยอะผมก็ยังไม่ถอดใจนะครับเพราะยังเหลือโป๊ะปลาทูอีกหนึ่งลูกตอนหน้ามาลุ้นกันต่อครับว่าการออกทะเลไปจับปลาทูโป๊ะของผมที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีจะสมหวังหรือว่าผิดหวัง
โอ
โอ้โหอุตส่าห์ไปถึงที่
้ เออฝนตกซะได้
แหม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะจับมาได้เยอะแค่ไหน
เพราะฉะนั้นต้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะคะมาลุ้นกันว่าจะจับปลาทูได้เยอะแค่ไหนกับน้องจูด้งสะบัดทั่วไทย
ครับ <laughs> คุณผู้ชมครับมาฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับจะขับรถนะครับไปบนท้องถนนต้องระมัดระวังไม่ฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
ค่ะ อุ้ย
เนี่ยครับขออนุญาตพูดแบบกลางๆไว้ก่อนนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นอุบัติเหตุจริงๆชัดๆว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นจะไม่ได้บอกเลยนะว่าฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูกแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอุบัติเหตุเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันนิดเดียวจริงๆนะคุณชิสา
ค่ะ ใช่ค่ะแวบเดียวช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองที่มันเกิดเป็นอุบัติเหตุอย่างกรณีนี้เนี่ยเราเห็นจากกล้องหน้ารถคันนี้แหละเหมือนกับว่าเขากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยขณะที่
อืม อืม ซึ่งเขาเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ตรงนี้แหละเราไม่เห็นไง
เราไม่ได้เห็นใช่ไหม
แต่ว่ามอเตอร์ไซคันข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยนะคะที่เสื้อสีดำแดงเนี่ย
อืม อืม
เขาเหมือนจะตรงไงแต่ขณะที่รถคันที่มีกล้องหน้ารถเขาเลี้ยวก็เลยอาจทำให้ชนกันนิดหนึ่ง
อืม เออ น่าน
นะก็ล้มลงไปกับพื้นแบบนี้
เพราะฉะนั้นก่อนจะเลี้ยวเนี่ยบางทีบางครั้งอาจจะต้องขับให้ช้าแล้วก็ต้องดูเลยนะว่าเอ๊ะรถที่อยู่ทางซ้ายโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เขาจะตรงหรือว่าเขาจะเลี้ยวอย่าไปคิดแทน
ค่ะ ค่ะ จริง ถูกดูแล้วดูอีกดูให้ดีดูให้มั่นใจซะก่อนนะคะไม่งั้นก็หยุดเลยไม่เป็นไร
จริง อืม
นะคะดีกว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ครับ
ขอบคุณคลิปจากแฟนเพจกล้องหน้ารถด้วยนะคะ
ครับ
ไปดูเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันบ้าง
เฮ้ยไม่อยากดูกลัว
มันแหมก็ดูเอาไว้ดู
เป็นเรื่องการทะเลาะวิวาทในครอบครัวหรือเปล่า
เป็นเรื่องของการทะเลาะกันระหว่างผัวเมียเรียกว่าคู่เนี้ยมวยถูกคู่จริงๆค่ะ
โอ้ย โอ้ยบ้านนี้มันยังไงกันล่ะเนี่ย
โอ้ไม่รู้จะ
นี่
เชียร์ใครเลย
แม่พุ่งมาแล้วเห็นไหม
ดูท่าจะโมโหอะไรสักอย่างอย่างหนัก
เออ
นะพ่อดิเดินชิวตัวปลิวเดินแบบอาดๆเลยอ่ะ
แต่ก็เหมือนพูดพูดบ่นๆนะ
ก็นั่นสิเหมือนท้าทายอยู่อ่ะคุณชนะ
เออ เออ
นะแต่ยังไงต่อแม่เริ่มมาแล้ว
นี่
ส่วนอีกสองคนนั้นน่าจะเป็นลูกไหม
ลูกห้ามพ่อกับห้ามแม่แบ่งหน้าที่กันเลยคนละคน
นี่ค่ะ ห้ามแม่
นี่แม่บอกอย่าปล่อยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวย่ำหน้าเลยย่ำหน้าเลย
แต่ห้าม แม่กระโดดเท้าคู่เลยค่ะ
เออ
โอ้โห
เด็กพ่อก็บอกเอ้าแน่จริงมาสิเดี๋ยวจะก้มหน้าให้ย่ำเลย
โอ้โหท้าทายกันอย่างนี้แม่ก็ดีดทั้งตัวเลยค่ะ
เอา
เรียกว่าแบบ ตัวลอยเลยค่ะ
ดู
เนี่ยจังหวะนี้
โอ้ยเอาสรุปสุดท้ายเขาก็หยอกกันเล่นนะไม่ได้มีอะไรเห็นบอกว่าทะเลาะกันเรื่องของการทำอาหารนิดๆหน่อยๆเรื่องในบ้านขำๆไม่ได้มีอะไรแต่อย่างนี้ท่องเอาไว้นะคุณพ่อบ้านนะอย่าไปคิดมากกับเรื่องพวกนี้มีปัญหาอะไรกันก็ท่องเอาไว้ว่า
เรื่องในบ้านนี่แหละเล็กๆน้อยๆ ค่ะ ว่า
ทับที่อยู่ได้
ครับ
ทับใจอยู่ยากแต่ถ้าหากว่ากาผมกาผมเมียกาบอยู่ได้ตลอดทั้งชีวิตเชื่อผมฮะ
สรุปคือครับอย่างเดียว
ถูกต้อง
ครับผมอย่างเดียว ขอบคุณคลิปน่ารักนี้จาก TikTok Sin to Pex ด้วยนะคะไปตามต่อแล้วกันว่าบ้านนี้จะเป็นยังไงนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันหน่อยนะคะว่าคนกรุงเนี่ยที่จะเลือกตั้งกันในเดือนหน้าเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
ครับ อืม
ถ้ามีอยากจะให้สะท้อนออกมานะคะด้วยการที่จะโพสต์เป็นคลิปหรือว่าวิดีโอเป็นภาพนิ่งหรือเป็นข้อความก็ได้ในโซเชียลมีเดียของตัวเอง
อืม
จะเป็น Facebook เป็น Instagram ก็ได้แล้วก็แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครมาด้วย
คืออยากจะให้โพสต์ลงใน Facebook ของคุณผู้ชมแหละ
ค่ะ
มันง่ายที่สุดเพียงแค่คุณติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร
ใช่
ติดไอ้ตรงนี้เพื่ออะไรไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็ออนไลน์แล้วก็ทุกเครือเขาจะได้ไปดึงไปดูว่าเอ๊ะ ไอ้ข้อความไอ้ที่เป็นปัญหาของคุณผู้ชมที่อยู่ใน
ปัญหา
Facebook ของคุณผู้ชมน่ะมีอะไรบ้างเราจะได้หาง่ายๆ
ค่ะ บางคนนี่เลยปัญหาเนี่ยเจอบ่อยมากนะคะทุกมุมเมืองแม้ว่าตอนนี้จะเอาลงดินหลายพื้นที่แล้วก็ตาม
อืม อืม
หรือการสัญจรทางเรือทางน้ำทางบกก็แล้วแต่โดยเฉพาะทางบกกลายเป็นทางน้ำไปแล้วแบบนี้
นั่นน่ะดิ
อ่ะส่งกันเข้ามาอย่าลืมติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครจะได้ส่งปัญหานี้ถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกัน
ครับและอย่าลืมนะส่งข้อความมาด้วยเดี๋ยวเบรกหน้าจะมาหาผู้โชคดีกันแล้วนะ
เบรกหน้าแล้วนะ
เมนูปลาทูอะไรที่คุณชอบทานส่งมานะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
ค่ะ คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเลยค่ะ
มาดูเรื่องราวในครอบครัวกันหน่อยเขาบอกว่าสนุกสนุก
ยังไงล่ะ
ลูกชายโอ้ยกำลังคุยกันในโซเชียลกำลังคุยกับเหล่าบรรดา FC ละมั้ง
อ๋อ
แต่เสียงดังไปได้เข้าหูแม่แล้วแม่ก็มากับพ่อสุดท้ายเป็นเรื่องซะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ว้าย
ทำไมผมไม่มีแฟนเลย ผมน่าจะได้ความเจ้าชู้จากพ่อมาสักครึ่งนึงแล้ว จะได้มีแฟนเยอะๆ
โอ้โห
เอาจริงๆนะตอนแรกผมคิดว่าเขาทำเล่นๆนะ
จะได้ความเจ้า
แต่พอดูจากสีหน้าของคุณพ่อแล้วมันเรื่องจริงปะเนี่ย นี่ดูแม่ตบหลอนเลยนี่ไม่ต้องโกงต้องกินแล้วนี่ทำแต่ตัวอย่างไม่ดีให้ลูกดู
นี่ไงลูก
ลูกพูดอะไรคุณชิสา
ไง ลูกบอกว่าอะไรน่าจะได้ความเจ้าชู้พ่อมาสักครึ่งใช่ไหม
ทำไมผมไม่มีแฟนเลย
จะได้มีแฟน
ความเจ้าชู้จากพ่อมาสักครึ่งนึงแล้ว
โอ้โห
เท่านั้นแหละแม่รู้เลยที่ผ่านมาทำไมไม่กลับบ้านเนี่ยเพราะอะไร โอ
พ่อบอก
้
ไม่ได้รู้เรื่องกำลังทำกับข้าวจะกินข้าวสรุปไม่ได้กินซะอย่างนั้น ปะโถ
โอ้ยลูกเอ้ยคราวหลังจะพูดอะดูหน้าดูหลังหน่อยนะพูดแบบนี้ดิบ้านแตกหมดแล้วข้าวปลาไม่ได้กินแล้วมั้ง
เจ้าชู้มันไม่ดีหรอกรักเดียวใจเดียวดีที่สุดแล้วไอ้หนูเอ้ย
สิ่งดีๆมีให้คุณผู้ชมเช่นกันกับรางวัลบัตรกำนัลบิ๊กซี500 บาท2รางวัลจะเป็นของใครไปดู
เอาครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเนี่ยฮะผู้โชคดีนะครับที่ร่วมสนุกกับเรามาในวันนี้นะครับ
ค่ะท่านแรกค่ะยินดีกับคุณจารุวัฒน์ SGA นะคะบอกว่าปลาทูทอดราดซีอิ๊วที่เมทอดให้กินกับแม่อร่อยสุดๆไปเลย
เฮ้ย อีกคนหนึ่งคุณมะปราง78นะครับบอกว่าเมนูเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้โหเอาทั้งสองท่านเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยขอบคุณบิ๊กซีค่ะ
ขอบคุณครับและแน่นอนขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายรายการลากันด้วยภาพของเจ้าลิงน้อยกำลังกินสตรอเบอรี่
ค่ะ น่ารักและเอ็นดูและติดตามรายการถัดไปด้วยนะคะข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง 32